บ้างครับ เรื่องเลยอ่ะ เรื่องเลยครับ
โดนตีแทบหลับอ่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มวยวัดสไตล์ by Khlong Toei Street วันนี้อยู่กันที่วัดบพิตรพิมุกนะครับ มาดูนักมวย ฝั่งซ้ายของผมก่อน ชื่ออะไรครับ
ต่อครับ
ต่อมาจาก
ร่มเกล้า
มาจากร่มเกล้าเพื่อนมากี่คนครับ
3-4 คนครับ
ขอเสียงกองเชียร์ต่อร่มเกล้าหน่อยครับ ดูฝั่งขวามือของผมครับ ชื่ออะไรครับ
ตี๋แสบแถบคลองเตยครับ
ตี๋แสบแถบคลองเตยเพื่อนมากี่คน
มาเป็นร้อยครับ
ขอเสียงกองเชียร์ตี๋แสบนะครับ วันนี้ชกกันในกติกา มวยไทย 1 ยก 3 นาที ล้มไม่ซ้ำก็จับไม่แทงไม่โจมตีท้ายทอยแยกคือแยกอยู่คือหยุดเข้ามุมครับ พร้อมนะ ชก
ตีอย่ามั่วตี ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่นนะ
มือ มือมือ มือมือ
ไป ชก
save นักมวย save นักมวย save นักมวยหน่อย save นักมวยหน่อย save นักมวยหน่อย
ขวาแน่นๆตีที่โค้งอ่ะ
ไอ้สายผ่านสายผ่าน
ขาตี
มือมือ
ไม่เล่นในนะไม่เล่นในนะ
ไปนะ ชก
ขวายาวขวายาว เออเด้ ตีไม่เล่นใน
อะไร
หายใจลึกตีหายใจลึกตี อีกนิดนึงตีอีกนิดนึง
6
หายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึก
8ไหวนะอากาศ
หายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึก
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแน่นอนแล้ว นิดเดียว
ไหวนะพร้อมนะ
แน่นหน่อยขอเหนื่อย
ชก
ไป
ตาย
ตีแน่นๆอย่าเปิดท้องอย่าเปิดท้อง
เวลาเท่าไหร่เวลา
แน่นหน่อยแน่นหน่อย
อยู่ในครบยกเลยซ้ายอ่ะ
เข้าในผักออก
ป้องกันตัว ป้องกันตัวป้องกันตัวอย่างเดียว เวลา เวลา จับเดินแล้วเวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่
1 นาทีสุดท้าย
แน่นหน่อยแน่นหน่อย
นาทีเดียว
หนึ่งนาทีสุดท้าย ตีก่อนแน่นๆตี
ต้องเยอะต้องเยอะ
ชกเน้นไม่ต้องรีบเน้นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเขาหมดแรงแล้วเขาหมดแรงแล้ว
ยับแล้วเตะอ่ะ ยับก่อนดิ
เอาใกล้ๆตี
30 วิ
ยับก่อนดิ
ก่อนไว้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 
แก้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 
หายใจเลยเจ๋
เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่
ชก
20 วิสุดท้าย 20 วิสุดท้าย
อึดหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้โค้งเอาดิ
3 2 1หมดเวลา เอ้า
4 โมงไม่ดีเลย เรียนตีจัดเลย